อยู่ไหนคะ
Channel.
มาทำเป็นวิธีการแก้ไขสำหรับแอปมือถือที่มี memory เต็มนะคะ วันนี้เราจะทำใน 2 รูปแบบ เอารูปแบบแรกก่อนนะคะ เราจะเข้าไปที่นี่เลย Google หรือPlay Store นะคะ Play Store กดเข้าไป แล้วก็เข้ามาตรงนี้นะคะ ตรงตัว A แล้วก็กดมาตรงนี้นะคะ ที่เขียนว่าแอปและเกมของฉัน กดเข้าไปเลย สังเกตไหมคะว่าตอนนี้ memory ของเราเหลือน้อยมากนะคะ แต่เราจะมาลบมาดูว่ามันเกิดจากตัวแอปพลิเคชันตัวไหนบ้างนะคะ ก็เข้ามาที่ด้านบนนะคะ เห็นไหมว่าจะมีการอัปเดต มีติดตั้งแล้ว มีคลัง แล้วก็แชร์ ให้ทุกคนกดไปที่ติดตั้งแล้วนะคะ เห็นไหมว่าพื้นที่ในการจัดเก็บ เราจะเข้ามาดูว่าแอปตัวไหนที่เราไม่ได้ใช้นะคะ แต่ว่ามันมีอยู่อย่างเงี้ย เราก็กดลบทิ้งไปได้เลย ยกเลิกการติดตั้งนะคะ เนี่ย อย่างอันนี้อ่ะ เดี๋ยวเราจะลบอันนี้ถอนการติดตั้งแบบนี้ไปเลยเราก็จะไล่ดูนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่ามีอีกวิธีหนึ่งก็คือ ใครอยากจะรู้ว่าอันไหนที่เราไม่ค่อยได้ใช้ใช่ไหมคะ แล้วก็เข้ามาดูตรงที่มุมขวามือนะคะ ที่เขียนว่าใช้ครั้งล่าสุดนะคะ เป็นขีด3ขีดแบบนี้นะคะ เราคลิกเข้าไปเลย แล้วก็มาดูการใช้งานล่าสุดนะคะ แล้วก็จะได้ดูว่าไล่จากความที่เราเข้าบ่อยออกบ่อยนะคะ ก็จะเป็นแบบด้านล่างนะคะ ที่เราไม่ค่อยได้ใช้เลย ก็จะเป็นพวกนี้เลย Samsung ต่างๆนะคะ ถ้าเราไม่ได้ใช้จริงๆนะคะ เราก็เข้าไปแล้วก็ถอนการติดตั้งเลยค่ะเข้าไปแล้วกดตามแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งนะคะ อีกวิธีหนึ่งก็ง่ายๆค่ะ เข้ามาที่การตั้งค่านะคะ การตั้งค่าเสร็จแล้วก็หาคำว่าแอปนะคะ หรือเป็นแอปขั้นพื้นฐานนะคะ กดเข้ามานะคะ แล้วเราก็เลื่อนดู มันจะมีคำว่า เนี่ยเราก็เลื่อนลงมาถึงด้านล่างสุดเลยนะคะ เห็นไหมว่าจะมีพวกที่เป็นอะไรที่มันมีหน่วยความจำเยอะๆ ที่มันกินพื้นที่ในการเก็บของเรานะคะ เราก็จะลบดีกว่า จะพาทุกคนกดเข้าไปขอเป็น YouTube ก่อนอันดับแรกนะคะ กดเข้าไป YouTube แล้วก็มาที่เก็บนะคะ อยู่เนี่ยค่ะ 1 2 3 นะคะ ที่เก็บ ใช้ไปดูที่ cache นะคะ cache จะอยู่ที่ 77 นะคะเราก็ไปที่จัดการข้อมูลค่ะ แล้วเราก็กดตกลงไปเลยนะคะ ข้อมูลของแอปพลิเคชันนี้ทั้งหมดจะถูกลบออกจากถาวร รวมถึงไฟล์การตั้งค่าบัญชีผู้ใช้ฐานข้อมูลและอื่นๆทั้งหมดเลย ลบค่ะ ตกลง แล้วก็รอสักครู่หนึ่ง เพราะว่าเนี้ยมันหน่วยความจำค่อนข้างเยอะ เห็นไหม จะมีข้อมูลแล้วก็ cache ตัวนี้จะหายไปเลยนะคะ ก็ให้ทุกคนไล่ลบไล่จัดการข้อมูลแบบนี้นะคะ ของตัวไฟล์ที่เราอยากจะลบนะคะ นี่ก็เป็นวิธีการแก้ไขอีกเนี่ย อันเนี้ย Workspace อย่างเงี้ยค่ะ เราไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็กดเข้าไป จัดการข้อมูล ตกลง นะคะ โอเค แล้วก็ไล่ทำไปแบบนี้ค่ะทุกคน ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนเนาะ ค่ะ ก็หลังจากที่เราทำทั้ง2วิธีเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปเช็คเนาะว่า มันพื้นที่หน่วยความจำมันเยอะขึ้นไหมนะคะ นี่เราก็กลับเข้ามาที่เดิมนะคะ ตรงนี้เลยออกมานะคะ หน้า ตัว Google Play นะคะ แล้วก็ App Store นะคะ กดเข้ามา ตรงนี้ที่เดิม จะดูที่คลังแล้วก็เกมนะคะ ติดตั้งแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมว่า หน่วยความจำพื้นที่เก็บนะคะ ก็จะลดลงเหลือ 98% เนาะ ตอนแรกอ่ะมันเก็บไปถึง 99% เลย คือแบบเกือบเต็มนะคะทุกคน ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วสวัสดีจ้า